สวัสดีค่ะท่านอาชม วันนี้น้องมารีวิว
รีวิวอะไรคะ
รีวิ
การต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
ว ตั้งแต่ชิตา
หนูจะต่อจิ๊กซอว์อะไรคะ รูปอะไร
รูปนี้
รูปอะไรอะคะหืม
รูปนี้
ไหนรูปอะไร
รูปนี
รูปเสือใช่ไหมคะ
้ ใช่รูปเสือมันคือแบบ
รูปแมวค่ะ
รูปแมวเหรอ เสือหรือแมว
ที่เหมือนแบบ
แมวค่ะ
เสือมันแบบมา
แมวค่ะลูก
เสือเหมือนแบบที่มา
Cat น่ะหนูไม่เห็นหรอกเขาเขียนว่า
อ๋อ นี่เขาเขียนว่า cat นี่ไงเขาเขียนว่า cat แมว อันนั้นอะไรคะ หูเหรอคะ
อันนั้นหู
อะไรคะ
มันหูอันนั้นหัวมันแบบ
อันนี้อะไรคะ หูมัน แล้วอะไรอีกอะ
หูมัน
อันนี้คืออ่านว่า cat ใช่ไหม
นี่คือ cat
C A T cat ไหนหนูพูดสิคะ
C A T cat
แมว
C A T cat แมว
ใช่แล้วค่ะ อ่า เก่งมาก อันนั้นมันเท้าของแมวใช่ไหมคะ
มะพร้าวกับของแมว
เท้าแมว อันนั้นตัวแมว ได้นะขยับหางอีกหน่อยค่ะ ขยับหางอีกหน่อยค่ะ
พร้อมแล้ว
นี่นี่หาง ขยับหางอีกนิดนึง
ที่แต่ว่ามันคือหวานแบบมาใส่ไง
หืม ใส่ใส่อย่างนั้นเลยค่ะ ถูกแล้วเมื่อกี้เนี้ย
แต่ว่ามันคือเหมือนแบบ
อ่า ใส่ให้มันลงกันค่ะ
ค่ะ
อ่า หมุนหมุนหมุนนอ
มันที่
หืมอีกนิดนึงค่ะ
ที่มันคือเหมือนแบบมาใส่ไง
นี่ไงลูกนี่ไง
ที่
นี่ไง
ไม่ใช่ที่เหมือนแบบมาใส่
ก็ใส่อย่างนั้นเลยค่ะ ถูกแล้ว
ที่แต่ว่ามันคือเหมือนแบบมาใส่ไง
หืม
ขอมาให้เขาไง
หรอ
ขอมาให้เขา
อะไรอะคะ
นะขอมาให้เขาไง ที่แต่ว่ามันคือเหมือนแบบมาใส่ไง เออ ที่เหมือนแบบมาใส่สุขาที่เหมือนแบบมาใส่ไง ที่เหมือนแบบมาใส่ไง ที่แต่ว่ามันคือเหมือนแบบที่ต่อต่อไว้ ที่เหมือนแบบไว้ต่อ
อันนั้นอ่านว่าอะไรคะ สีเขียวๆอะ C A T cat แมวใช่ไหมคะ
ที่ไอที่แกแมวชื่อ
ดูดูดูน้องดูดูน้องสิ น้องดูหนูต่อจิ๊กซอว์อะใกล้เสร็จยังคะ
ค่ะ ที่เราตัด
ใกล้เสร็จยังคะ
ยังที่เราตัดมา ที่เราตัดมาไง ที่เราที่
โอเคเจ จะบ๊ายบายท่านผู้ชมยังคะ
ยังค่ะ
ยังอีกเหรอ
ใช่
อ่าบอกท่านผู้ชมว่าว่าไงคะ อย่าลืมติดตาม Tammy นะคะ
ยัง
ยังเหรอทำไมอะคะ ท่านผู้ชมเขาจะไปแล้วอะ
ยัง
เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะไปแล้วเนี่ย
ยัง
ทำไมอะท่านผู้ชมเขาจะไปแล้วเร็วรีบบอกท่านผู้ชมเร็ว บอกอย่าลืมติดตามน้อง Tammy นะคะ
ไม่
อย่าลืมชมคลิปถัดไปของน้อง Tammy ด้วยนะคะ
ไม่
ทำไมล่ะคะฮะให้ทิมเมอร์บอกก็ได้อะทิมเมอร์ บอก bye bye ท่านผู้ชมก่อนเร็ว bye bye แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ.